และนี่นะคะคือพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ The Mall Japan Discovery สองพันยี่สิบสอง tenth Anniversary ค่ะ วู้และต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆให้กับณเดชน์คูกิมิยะและก็ญาญ่าอุรัสยาด้วยนะคะวู้มือกลองหล่อจริงๆ แล้วก็นางรำของเราก็สวยมากๆเลยนะคะเป็นไงคะมือกลองคุณเลือก อุ้ยเดี๋ยว step ขึ้นมาข้างหน้าหนึ่ง step นะคะเพราะเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วคนขยับมาทางด้านข้างนะคะ มือกลองหล่อไหมคะอะอะไรนะหนูขยับมาอีกนิดนึงลูกหล่อหล่อไหมคะ
หล่อค่ะหล่อ
อุ้ยแล้วนางรำของคุณสวยไหมคะ
สวยมากครับผม
นี่คุณเลือกคุณเลือกมานานไหมกว่าจะเป็นคนนี้เนี่ย
ไม่นานเลยครับ
เอ้ยเห็นปุ๊บประทับจิตประทับใจ
ใช่ครับ สิบปีเหมือนกับที่นี่เลยครับ
ว้าวความลับก็ได้เผยออกมาแล้วจ้ะสิบปีนะจ๊ะ โอเคค่ะ และถ้าตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญทั้งสองท่านอยู่กับเราก่อนบนเวทีค่ะลำดับถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการทุบถังสาเกค่ะ หรือที่เรียกว่าคามา คากามิบิรักนะคะเพื่อร่วมเฉลิมฉลองเปิดงาน The Mall Japan Discovery twenty twenty-two tenth Anniversary ค่ะ Now it's time to opening the ceremony by smashing the sake in celebration of our tenth anniversary, The Mall Japan Discovery twenty twenty-two. Now may I invite Mister Shigeki Kobayashi, Director of Japan Information Service and Counselor of the Ambassador of Japan, up on stage. ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะคะ ลำดับถัดไปนะคะกับเรียนเชิญคุณวรลักษณ์ตุลาภรณ์ค่ะ Chief Marketing Officer บริษัท The Mall Group จำกัดค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะ เดี๋ยวจะมีค้อนในมือนะคะ และจะทำการทุบถังสาเกไปด้วยกันค่ะลำดับถัดไปเรียนเชิญคุณนันทวัฒน์โชติวิจิตรค่ะ กรรมการบริหารบริษัทอีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชน ขอเรียนเชิญนะคะ คุณสิริธรใจสะอาด ผู้อำนวยการสายงานสายงานโฆษณาบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ สูงนะคะ And may I invite Mister Kuriyama Masayuki, Director General of the Japan Foundation Bangkok. ลำดับถัดไปค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับหม่อมหลวงไพศาลสวัสดิวัฒน์ค่ะ เรียนเชิญบนเวทีนะคะ และแน่นอนนะคะ เรียนเชิญคุณฮิโรซาโนะนะคะ พิธีกรรายการสุโกยเจแปน ซึ่งเดี๋ยวจะขอให้ทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันหนึ่งช็อตบริเวณนี้ก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราเนี่ยจะยืนล้อมถังสาเกไปพร้อมๆกันเพื่อทำการทุบถังสาเกนะคะอ่ะถ่ายภาพหนึ่งช็อตนะคะ ตรงนี้ขยับชิดกันนิดนึงนะคะอ่ะถ่ายภาพ just for a, a photo session. And then we gonna move around the sake ค่ะอ่ะช็อตนี้ก่อนนะคะหนึ่งช็อตนะคะ พี่ๆอยากได้ นับหนึ่งสองสามโอเคนะคะ ภาพนิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน position นะคะเรียนเชิญนะคะ ผู้บริหารนะคะณเดชน์ญาญ่าเดี๋ยวจะมีทีมงานยืนนะคะ ยืนรอบๆถังสาเกนะคะ ยังไม่ทุบนะคะ เดี๋ยวเราจะ count down together นะคะ เพื่อที่จะทับทุบถังสาเกไปพร้อมๆกันนะคะ Before smash the sake bag, please stay still for a while for photo shoot and smile. ยิ้มค่ะ ถือค้อนค้างไว้นะคะอ่าทำเป็นทุบนะคะ ถือค่ะถือค้างไว้ก่อนนะคะอ่าหนึ่งช็อตนะคะ
ญาญ่าถอยนิดนึงได้ไหมครับนิดเดียวโอเค
อ่า
ครับ เอฟ ซี ขอถอยหลังเยอะๆเลยครับ
โอเคค่ะ ถ่ายรูปภาพนิ่งก่อนหนึ่งช็อตนะคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะร่วมทุบถังสาเกพร้อมๆกัน ซึ่งเดี๋ยวแพตตี้จะเขาน์ดาวน์เป็นภาษาอังกฤษแล้วทุบพร้อมกันนะคะ If everyone is ready, let's all smash the sake bag in celebration of our tenth anniversary. If you are ready, we're gonna count down together. Five, Four, three, two, one. Yeah! Woo! และนี่คือพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ The Mall Japan Discovery twenty twenty-two ค่ะ เรียบร้อยนะคะ หลังจากนี้นะคะ ผู้บริหารทุกท่านอยู่บนเวทีก่อนค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมีการหนึ่ง celebrate กันนะคะลำดับถัดไปขอเรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านนะคะ ลงไปหนึ่ง step นะคะ ยืนที่บริเวณบันไดขั้นที่หนึ่งนะคะ ขออนุญาตค่ะ เพราะว่าหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ toast สาเกไปพร้อมๆกันค่ะอ่าเดี๋ยวขอเคลียร์เวทีก่อนนะคะ We have officially started our opening ceremony for today, and let's have a toast to commemorate, to commemorate our celebration today after this. ลำดับต่อไปค่ะต้องขอเรียนเชิญผู้บริหารเพิ่มเติมนะคะ ในการร่วม toast สาเกในครั้งนี้ค่ะ ท่านแรกขอเรียนเชิญคุณวิรัตสิทธิวราพรรองกรรมการผู้จัดการบริษัทอีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชน ขอเรียนเชิญคุณตุลาพฤหัสไพลิน ผู้อำนวยการบริษัทอีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชน ขอเรียนเชิญคุณณัฐมนต์วงศ์กิติพัฒน์ผู้อำนวยการใหญ่การตลาดบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ป ขอเรียนเชิญคุณดวงตาพงษ์วิไลผู้อำนวยการใหญ่การตลาด The Mall Shopping Center. And may I